พี่แต๊กสวัสดีค่ะ
อ่าครับผม
พี่แต๊กทำอะไรคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เอามอเตอร์ตัวเดินของรถขุดมามาใส่ให้กับลูกค้านะครับ
เอารถคันนี้มันเป็นอะไรคะพี่
อ๋อ มันเป็นเฟืองตัวมอเตอร์ตัวเดินมันรูดนะครับ
เฟืองรูดมันทำให้ขยับไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ครับมันทำให้เดินเดินได้ฝั่งเดียวคือฝั่งขวาฝั่งซ้ายมันเดินไม่ได้เลยครับ
อ๋อแล้วก็ลูกค้าก็เอามาจอดที่นี่
ใช่ครับ
พี่มีวิธีการซ่อมยังไงคะตอนแรกเลยเคสแรกที่รับมา
ก็รับมาแล้วก็มาเช็คเช็คที่ตัวมอเตอร์นี่ก่อนครับว่า ทำไมถึงไอ้ไม่เดินไม่ได้
ค่ะ
ก็เช็คดูก็สันนิษฐานว่าเป็นตัวชุดเฟือง ไอ้มอเตอร์ตัวเดินตัวนี้
อ๋อมีปัญหาใช่ไหมคะ
ครับเสีย
ค่ะแล้วก็พอมันเดินไม่ได้นี่พี่ต้องแกะไปซ่อมที่ศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องรื้อชุดของมอเตอร์ ตัวเดินของรถขุดเอาไปซ่อมที่ที่กับที่ศูนย์บริการครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้พี่ก็จะเอามาประกอบคืนให้ใช่ไหมคะ
ครับจะประกอบประกอบเสร็จปุ๊บแล้วก็จะทดลอง ว่าเป็นปกติไหมครับ
ค่ะพี่คะค่าใช้จ่ายในการซ่อมมอเตอร์ตัวเดินสำหรับรถ เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่งขีดสามตัวนี้นี่อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ประเมินได้ไหม
ถ้าประเมินอยู่คร่าวๆก็คิดไว้ก่อนที่อยู่ประมาณที่หนึ่งหมื่นกว่าบาท
อ๋อค่ะ
ครับผมอันนี้
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะไอช็อตนี้นะมันหลุดมันก็
อืม มันจะรับแรงมาจากชุดนี้ครับกำ
อ่ะ
จะเข้าตรงนี้ หลุด ทำให้มอเตอร์หมุนแล้วแต่บออันนี้
อืม
บอไปรถบอไป
อืม มันหลุดมันก็
ครับผม ต้องเปลี่ยนชุดนี้ สองชุดตัวนี้นะ
อืม
ใช่
ตัวตะอี้นะมึนไป
แม่น เนี่ยอันเนี้ยชุดเนี้ยชุดเดียวเก้าปันไป
อ่า
ตัวรับรับแรง
ตัวรับแรงอ่ะ
อ่า